สวัสดีค่ะเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม มีบ้านไม้สไตล์เรือนไทยภาคกลางมานำเสนอเนื้อที่หนึ่งไร่สิบสี่ตารางวาด้านหน้าติดแม่น้ำเจ้าพระยา ท่าริมแม่น้ำยังปล่อยว่างยังไม่ได้ปลูกสร้างอะไร อยู่ในเขตอำเภอเมืองชัยนาทอากาศเย็นสบายตลอดปีภายในบริเวณบ้านปลูกผลไม้และไม้ดอกไม้ประดับไว้รอบบ้าน บ้านมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องพระหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำแอร์หนึ่งตัวโล่งโปร่งสบายตู้เสื้อผ้าโต๊ะกินข้าวและโซฟารับแขกของทุกอย่างตามรูปยกให้ทั้งหมดค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเพื่อนบ้านเป็นมิตรพึ่งพาได้บรรยากาศดีเงียบสงบเหมาะสำหรับอยู่อาศัยหรือพักผ่อนวันหยุดขายแปดล้านราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ สนใจโทรติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจและทางช่องอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ